อ่าสวัสดีครับทุกท่านก็รถคันนี้เอาไปซ่อมแอร์มาแล้วผมก็อัปเดตราคาใหม่ ไอ้พวกนี้มันปิดแอร์ก็กดปุ่ม ตัดคอมแอร์แล้วก็ดับเลยนะผม รอบเครื่องนิ่งความร้อนนิ่งนะ ก็อัปเดตราคาใหม่คือ ซ่อมแอร์แล้วโดนไปสี่พันห้าแต่ว่าขายแค่ห้าหมื่นเก้าพันบาทแล้วนะผมตอนแรกผมลงไว้ห้าห้าโดยที่ไม่ซ่อมแอร์ครับ ตอนนี้ก็เป็น ห้าหมื่นเก้าแล้วกันขึ้นมา สี่พัน แต่ว่าผมทำแอร์ไป สี่พันห้าร้อย เราบิลให้ดู โคตรแพงเลย นี่ สี่พันห้าร้อย นะผม ก็เรียบร้อยโดนเป็นที่เรียบร้อยนะผม เสียบชาร์จใช้งานได้หมดอ่ะไปดูภายนอกครับ ก็ เหมือนเดิมครับคันนี้อัปเดตให้ดู บี เอ็ม อี สามหก นกแก้วนะครับผม ก็แม็กขอบสิบเจ็ดนะก็ยางปีเก่าแต่ดอกยังหนาอยู่ติดฟิล์มรอบคัน ราคา บี เอ็ม ไม่ถึง หกหมื่น บาทก็ถือว่า โคตรถูกนะขับดีกว่า Vios อันนี้รับประกันแน่นอน ครับผม อ่ะ ทรงก็ดีนะผม สวยมาหมดแล้วอืม ก็จะมี อ่าผุตรงชายล่างซึ่ง บี เอ็ม รุ่นนี้มันเป็นทุกคันคันไหนไม่เป็นคือทำมาแล้วนะผม แล้วก็สีแตกตรงนี้ แล้วก็สีฝากระโปรงท้ายมันไม่สวย แค่นี้นะผมอ่าภายนอกก็มีแค่นี้แต่ทรงต่างๆเนี่ย ถือว่าดูดีนะผม อาจจะไม่รู้มองเห็นชัดเพราะว่าผมจอด ในร่มมันร้อน แหมรำคาญเสียงรถไถจังวะ อ่ะเนี่ยครับทุกท่าน ภายในคอนโซลคอนโซลก็ ยังดีนะผมเพราะว่าช่างเนี่ยรื้อคอนโซลออกหมดแล้วก็ประกอบกับยังเหมือนเดิมอยู่เท่าที่ผมดูนะก็ถือว่า รับได้นะผมเบาะ คนขับมีขาดตรงนี้นิดนึง คนนั่งไม่มี ไม่มีขาดนะผมอ่ะกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บาน เบาะหลังมีขาดบ้างนะผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่มีขาดเห็นปะ อ่าประมาณนี้ครับทุกท่านแต่ว่าไอ้ฝ้าหลังคานี่ สวยอยู่นะครับ อืม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาททุกท่านผมว่าถูกนะอืม ก็ไปทำแอร์มา สี่พันห้าร้อย เมื่อกี้ให้ดูบิลนะตอนแรก ก็รถคันนี้คานหน้าเดิม ครับผม ซุ้มโช้คเนี่ยเดิมหมดอ่ะ เครื่องเป็นเครื่อง อ่า เอ็ม สี่สาม นะผมวางมาใหม่บล็อกเดิมเลยคือ เครื่องนอกเลยดูดิแห้งๆไม่มีเยิ้มเลย เครื่องเกียร์ดีมากเครื่องแบบว่า ผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องดีจริงๆครับคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันประหยัดมากนะผม เพราะว่าเครื่องแค่พันแปด ผมสตาร์ทดูครับ ติดแล้วครับ สตาร์ททีเดียวติดครับคันนี้ เครื่องนิ่งมาก อ่า พอเป็นแก๊สก็นิ่งนะ อืม แล้วก็พัดลมไฟฟ้าด้านหน้าจะทำงานตอนเปิดแอร์นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะ อัปเดตให้ดูว่ารถมันยังอยู่ ผมจะถ่ายไกลๆให้ดูนะครับ ก็คันนี้อยู่ปทุมนะครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจมาดูรถจริงได้ ได้เลยนะครับผม นี่ ทรงยังดีอยู่ครับ คือผมก็ตลกเหมือนกันว่าแบบว่าโหราคารถยุโรปสมัยนี้นะ ป้ายแดงมันสองล้านกว่านะคันนี้ ตอนนี้เหลือแบบ ห้าหมื่นเก้าพัน นะ <laughs> ติดแก๊สแล้วโคตรประหยัด คือเอาใครจะเอาไปใช้งานนะครับ คือมันใช้งานได้เลย รถพวกนี้มันทนนะ อ่า ข้างนอกก็จะมีเนี่ยสี สีไอ้ ไอ้กระจกข้างไม่ตรงกับตัวรถนิดนึงนะครับผม คนละเฉดกันนิดนึง เจ้าของเดิมมาเปลี่ยนมา ก็ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ทรงก็สวยประมาณนี้เลย ใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ครับผม ก็ มีบริการส่งนะครับผม ก็โดยรวมก็ถือว่าคันนี้ก็ถือว่าผมว่าผ่านเลยนะ เพราะว่าเนื่องด้วยจากราคามันแล้วได้เครื่อง เอ็ม สี่สิบสาม เพราะปกติราคาไม่ถึง หกหมื่น เนี่ย ต้องเป็นเครื่อง เอ็ม สี่สิบ เครื่องเก่านะผม เครื่องเก่าที่มันแบบจะดูเล็กๆกว่านี้ครับผม เป็นเครื่องของพวก อี สามสิบ อ่ะ อ่า นะครับผม แต่คันนี้ได้ เอ็ม สี่สิบสาม ติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดแล้วนะครับผม ใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ลงไว้ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ